ท่ามกลางปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม เรื่องความยั่งยืนจึงเป็นบริบทสำคัญของการดำเนินธุรกิจและของโลกใบนี้ เอส ซี จี Chemicals หรือ SCGC มุ่งสู่การเป็นผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ครบวงจรเพื่อความยั่งยืน มุ่งสร้างการเติบโต ควบคู่การคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล หรือ อี เอส จี โดยนำหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ตลอดห่วงโซ่คุณค่า SCGC ดำเนินโครงการด้านความยั่งยืนที่ครอบคลุมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล ตามแนวทาง อี เอส จี มาอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการชุมชนไร้ขยะ SCGC ร่วมกับภาครัฐและประชาสังคม ขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยริเริ่มโมเดลการบริหารจัดการขยะ บางซื่อโมเดล ที่สำนักงานใหญ่บางซื่อ และได้ขยายผลสู่ชุมชนรอบโรงงานจังหวัดระยอง ดำเนินการผ่านบ้าน วัด และโรงเรียน เชื่อมโยงเข้ากับธนาคารขยะ ช่วยเพิ่มปริมาณขยะรีไซเคิล และลดปริมาณการฝังกลบขยะลง นอกจากนี้ SCGC ยังนำ Digital Solution อย่างเว็บแอปพลิเคชันคุ้มค่า มาบริหารจัดการข้อมูลให้แก่ธนาคารขยะ และช่วยสร้างแรงจูงใจให้สมาชิก ปัจจุบันปริมาณขยะที่เข้าระบบรีไซเคิล ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้กว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลกรัมคาร์บอน โครงการถุงนมกู้โลก SCGC ได้ต่อยอดการส่งเสริมความรู้ในการคัดแยกขยะให้กับเยาวชน ผ่านโครงการถุงนมกู้โลก ภายใต้โครงการชุมชนไร้ขยะ SCGC ได้เข้าไปให้ความรู้แก่เยาวชน และร่วมจัดการขยะกับโรงเรียนนำร่อง เปลี่ยนถุงนมเป็นเก้าอี้พลาสติกรีไซเคิล สร้างมูลค่าให้กับถุงนมโรงเรียนใช้แล้ว ที่เคยถูกกำจัดด้วยการฝังกลบ ให้ได้หมุนเวียนสร้างประโยชน์ใหม่ ช่วยให้เยาวชนได้เห็นการหมุนเวียนทรัพยากรอย่างเป็นรูปธรรม สามารถรวบรวมถุงนมกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้กว่า หนึ่งจุดแปด ตัน โครงการบ้านปลา SCGC SCGC ได้ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่ง สังกัดกรมทช.ออกแบบและจัดทำบ้านปลาจากวัสดุท่อ พี อี หนึ่งร้อย ที่เหลือจากกระบวนการทดสอบขึ้นรูป เพื่อใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยได้วางบ้านปลาในชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกจำนวนกว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หลัง พบสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชนิด สร้างรายได้ให้กับประมงเรือเล็ก ครัวเรือนละกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน โครงการปลูกป่าชายเลนลดโลกร้อน SCGC ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และชุมชนในพื้นที่ ฟื้นฟูผืนป่าชายเลนและปลูกป่าเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มพื้นที่วางไข่และที่อยู่ของสัตว์น้ำ ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูลกัน ได้ร่วมปลูกป่าชายเลนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อย ต้น ในพื้นที่ สองร้อยสิบแปด ไร่ สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า เจ็ดพัน ตันต่อปี นี่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวด้านความยั่งยืนที่ SCGC ให้ความสำคัญและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง SCGC ผู้นำในการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความยั่งยืนในระดับสากลตามแนวทาง อี เอส จี